ความรู้สึกผมเหมือนผมลืมตามองอยู่ที่ปลายเตียงใช่ไหมแล้วมันก็แบบผมผมภาพมันมันเหมือนแบบคนเหยียบผ้าเงี้ยปุ๊บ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 ไปขึ้นตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างโดนหลอกกับหลอกเขา เลือกอะไรฮะ
หนู โดนหลอกดีกว่าค่ะเพราะว่าเป็นหลอกคนเยอะแล้ว ล้อเล่น ล้อเล่น
อย่ามาเล่นกับไฟ
เออ
หล่อเรา
ไม่หนูพูดเล่น
อะไรฮะ
อันนี้เขาอันนี้เขาหมายถึงแบบผีหลอกนะไม่ได้หมายถึงหลอกคนนะ
ใช่
อืม เขาก็ไม่อยากโดนผีหลอกไง
อืม
เออ มาร์ตินล่ะครับ
เลิกหลอกเขาดีกว่าเพอโดนหลอกมาเยอะแล้ว
ไอ้ ผีเหรอหมายถึงผีไหม
ผีครับผี
โดนโดนมาโดนมาเยอะแล้วเหรอ
หลายคนแล้วครับ
ไอ้ เมื่อกี้บอกว่าผีเลย
หลายหลายตัว
หลายตัว
หลายผีหลายตัวแล้วครับ อันนี้อันนี้จริงจังครับจริงจัง
หรอ พี่ทำหน้าไม่จริงจังใส่เหรอ
ไม่ใช่
ผมอยากแชร์เรื่องหนึ่งมากช่วงหนึ่งของผมเนี่ยผมใช้ชีวิตนอนอยู่ในรถตั้งนาฬิกาปลุกนอนอยู่ในรถอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วทีนี้เหมือนเพื่อนสงสารก็แบบว่าเฮ้ยมานอนห้องเราไหมอะไรเงี้ยอ่าก็ไปนอนห้องเพื่อนแล้วเหมือนเพื่อนจะไปเรียนผมก็ปิดปิดม่านไว้มันเป็นตอนใกล้ๆแปดโมงผมไม่แน่ใจว่าที่มหาลัยเขาเปิดโทรโข่งมันดังเข้ามาเลยแต่แต่ความรู้สึกผมตอนนั้นเป็นการ
อืม
เหมือนได้ยินเสียงเพลงลูกทุ่งพี่เหมือนเราร้องเพลงนั้นได้อะผมก็ร้องปุ๊บปุ๊บแล้วก็มีคนตบมือเงี้ย ผมก็ผมก็มาเออก็ดีนะมีคนตบมือสักพักหนึ่งเป็นจังหวะเงี้ย
ฮะ
แล้วก็แบบ เงี้ยแล้วแล้วความรู้สึกผมเหมือนผมลืมตามองอยู่ที่ปลายเตียงใช่ไหมแล้วมันก็แบบผมผมภาพมันมันเหมือนแบบคนเหยียบผ้าเงี้ยปุ๊บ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 ไปขึ้นตัวเราอะไรเงี้ย
หรอ
ใช่ มัน ผมก็เลยสงสัยว่าเอ้ยอันนี้คือเราโดนผีอำจริงๆหรอหรือว่าแบบแค่เราแบบไม่ได้นอนในที่ที่มันดีแล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า
ร่างกายมันอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามสู้นะเพราะแต่ผมลืมตาขึ้นมาสิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นเป็นวุ้น เป็นสมมุติว่าเนี่ยเราผมมองพี่อย่างงี้ใช่ไหม ข้างหลัง background เป็นกระจกแต่คือเป็นวุ้นอย่างเงี้ยวุ้นเหมือนรูปคนอ่ะ
คล้ายแบบ ปีโป้อะไรอย่างงี้
เออใช่
เหลวๆหน่อยเหลว
เออมีรสชาติด้วยอะไรเงี้ยขอบคุณนะ
ๆฮะ
ใช่ใช่ก็ก็ ก็พยายามต่อสู้กับตรงนั้นแบบนึกถึงพ่อแม่หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วแบบสุดท้ายแล้วเหมือนพยายามจะลุกขึ้นมาเงี้ยแล้วเหมือนมีคนแบบดันหัวขึ้นมาเงี้ยลุกปุ๊บเสร็จแล้วผมก็วิ่งออกจากห้องไงแล้วก็วิ่งกลับมาอีกรอบเพราะว่าลืมตะกร้าผ้า
แต่ก็ดีนะเรามีโอกาสได้โชว์ลูกคอกลับไปด้วย
ถูกต้อง
ฮะ
เขาอาจจะอยากให้ผมร้องเพลงให้ฟังอีกรอบก็ได้
ทีหลังบอกว่าถ้าชอบเพลงลูกทุ่งมาดวลเพลงดังพลังอาชีพ
ถูกถูกต้องครับผม
บอกเขาหน่อยว่าช่องเจ็ดของเรามีรายการเพลง
ใช่มีพระเอกลิเกด้วยวันนี้อยู่กับเรานะครับผม
สวัสดี ไม่ใช่สอนรามน้ำเพชร
ประมาณนั้นประมาณนั้น
รับชมแบบเต็มอิ่มได้ทาง Facebook และ YouTube Ch7HD